โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ แอร์ดรอป อีกเช่นเคยนะครับ แต่วันแต่รอบนี้คือรอบสองทุ่มนะครับ ที่ผมเข้ามา ก็คนเยอะ คนเยอะ เยอะจริงนะครับ น่าได้มัน มันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งคนเยอะเท่าไหร่ยิ่งมันครับ แต่คนเขาเยอะกว่านะครับ เอ้ยไหวหรือเปล่า
ต่อยต่อยทีนึงดิต่อยที
เอ้ย ใครต่อยทีหนึ่ง ขออีโมเลยได้ไหมล่ะ
โอเคโอเค
อ่ะ อีโมสิ เอ้า ใครเป็นไรอะ
กล้าแบ่งเกาะยัง
รีรีแล้วครับพี่
ได้ทุกคน
รีแล้วรีแล้ว
ได้ทุกคนแล้วครับพี่
ทุกคนครับพี่
โอเค เหลือเหลือปะเหลือใช่ไหม
เหลือครับพี่เหลือ
ยาเหลือสี่สิบ
เหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ
ยาเหลือเท่าไหร่
สี่สิบสี่สิบสี่สิบกว่ากว่า
เหรอ
มีคนลมชักอีกแล้วครับ
อืม
ติดชักซะด้วย
ปกติ
เฮ้ย เฮ้ยนากาไม่มาเหรอ
นิกกี้น่าแค้นเจนเอกกันเนี่ย
อืม น่าจะแค้นเนี่ยวิ่งไปรอ
ผมแค้นไฮโซอ่ะ
เอาดีพี่
เอาล่ะ
ไฮโซผมเพิ่งคุยกับเขามาในซีคิงเองนะ เอาดีพี่แค้นขนาดนั้นเลยอะ พี่ดิ ไฮโซเนี่ยไฮไฮโซปิงว่ะพี่ เอาเฮ้ย อะไรเงียบกันหมดอ่ะ เสียงกูตัดอีกแล้วปะเนี่ย เสียงกูตัดเหรอ ไม่นะ
ว่าไงพี่เอ๋
อะไรนะให้พี่อุ้มทำไมอ่ะ อ๋อ มันเริ่มแล้วเนี่ย ใครยังจะมานั่งชิวอีก
สุดยอดเลย
ไป เดี๋ยวกูพาไปส่งตีน
โอ้โห
เรียบร้อยอ่ะบอกแค่นั้นเรียบร้อยแน่นอน
กูจะไปจะไป dislike กูจะไป dislike คลิปพี่เอิร์ธ
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
อยากเล่นพี่อยากเล่น
เอฟ ซี ตัวน้อย
ดูดู stream กันตีห้าตีห้า
เออ อันนี้ใครนะ
ตีเลย ตีเลย ตีเลย
เอ้า มัน มันไม่ตีกันจริงเหรอ มันยืนกันอยู่แบบเป็นจุดเลยอะ อ่ะ เราเปิดประเดิมให้สักแก๊งป่ะ หรอ โอ้ยืนมือ โอ้โห ยังมือกันใน แอร์ดรอป ได้อีกนะ เออ ดูดิ ชิวจัดอะเอ้ย ให้อะไรกันอะ
พี่พี่เกลแล้วถามไหมใครใครพ่อใครจะมาเข้าแก๊งอ่ะ
หืม
ใคร
ไอ้เมื่อวานนะพี่
ไม่มี ไม่เข้า
อ๋อ เออมันก็แซมแลมเนาะ
ไม่เข้ามันยังไม่บอกเลยเฮียลูกมันชื่ออะไร บอกลูกมันหัวดำไว้หน้าม้า
ถ้า ถ้าสมมติสมมติลูกมันชื่อ เอาดีกว่าไม่เล่นพี่ไกด์ดีกว่า
ผู้หญิงก็มีไม่กี่คนไอ้เฮีย ชื่อบางไกลหรือเปล่า
บางไกล <laughs> อะ
เอ้ยเรา เราครบทีมนี่หว่า
เดี๋ยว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 
หนึ่งอะ
อันนั้นใช่เสื้อ จี ซิก ป่ะนะที่อยู่นอกวงตรงนู้นอะ มีใครเข้าไม่ทันป่าวะ เอ้าจริงด้วยมีคนเข้าไม่ทัน
ครบทีมงี้ก็ชนกับทีมโปรได้เลยดิ
มีคนเข้าไม่ทันคนหนึ่งอะพี่
เอาแล้ว เอาแล้ว ชอบมากเลยแปดหนึ่งโดนเปิดเนี่ยจะได้ไม่เหลือไม่เหลือโปร
เอาดีแปดหนึ่งโปรอ่ะพี่
ยึดกลาง ยึดกลางปะ
เราโซนนี้ก่อนมายังไม่ต้องไปกลางก็ได้เรารอบีบ รอดูลาดเราก่อน
เขาเรียก
เจเน็กหมดนะนะ
นิกกี้เนี่ย ต้องรอเข้าสุดท้ายอยู่แล้ว
นิกกี้คนน้อยอะ น้อยเจเน็กโดนคืนเจเน็กตาย อ่ะ วงบีบแล้ว เจเน็กเข้าแปดหนึ่ง เอ้ย
บวกแล้ว
นิกกี้ดินิกกี้เข้าแปดหนึ่ง
โกดังจะเข้า
เออกดดังเข้าแน่เอ้าเฮ้ย
ฝากฝาก
อันนี้ตัดเกาะทีมตัวเองนะนี่
ขยับมาขยับมา
ขยับ ขยับครับพี่
ขยับมาตรงรถเนี่ย
พี่ครับพี่ ขยับขยับ
เรียบร้อยเอ้า ไม่อีโม
ตอนเนี้ยเก้าเก้าของเต็มเลย
เต็มบบอ่ะ ไปไปไป ไปเฉิดสักคนนี้
มาเวียง
เอ้าเฮ้ย
เวียงซ้ายนะเวียงซ้ายไม่ให้เพื่อนนะ ให้เพื่อนเก็บตัวหลุดหน่อย
เก็บเพื่อนมาหน่อยเก็บเพื่อนมาหน่อย
มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเค
ตัวหลุดหน่อย
เฮ้ยใจเย็นกลับมากลับมา
มาเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้เบี่ยงซ้ายมาเบี่ยงซ้ายมาช่วยเพื่อนหน่อยมามาเป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่ม
ตามพี่เกียวมาตามพี่เกียวมา
มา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 
เออเออ
เข้าเข้าเข้าพี่
เจ็บนะเนี่ยพี่โจ
มากลับมา
กลับ
กลับมาตรงเอิร์ธเสร็จแล้วกลับมากลับมาถอยกลับมา
ได้ยินไหม
ไอ้แหลกหัวนิ่ม
กลับมา เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
ตัวนะเก้าเก้าชนแล้วนะเตรียมตัวนะ
เตรียมตัว เตรียมตัว
อะไรคุมโซนนี้ไว้โซนนี้ไว้ยังไงวงก็บีบมากลางไม่เป็นไร
มาเชพี่โจเจ็บนะระวัง โดนไปฉับหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้
บวกกันไปใครเข้ามาแทงให้หมดเนี่ยระยะเนี้ย กล้าควักปืนติดให้มันหน่อยดิแปดหนึ่งอ่ะ เอาแปดหนึ่งหมดแล้วชนเก้าเก้าเลย ปืนป่ะไอ้กล้า
เหลือคนเดียวแล้วมั้ง เหลือสองคน
เกลคำสั่งพี่
ไหนนะ
มา let's go
ไม่ได้ยินเหรอเฮีย ดิ
เขาเล่นไม้เขาเล่นไม้กันเยอะมาก โอ้โหมีดไม่ค่อยมี โอ้โหตีทำไม ขอปิดขอปิด สวยจัด โอ้โหไม้ทีมเราเอาเรื่องนะ ได้วิ่งไล่อย่างเดียวเนี่ย
ไม้ปล่อยมีดเลยก็ได้
ใจเย็นไม้ไม้ไม้ใจเย็น
มีดไม่เข้าอ่าไม้ไม่เข้าวงเพื่อนนะ มีดเอาเลย
สวยพี่ คนเดียว
สับไปสับไปโจ
ใจเย็นๆค่อยๆเล่นใจเย็นๆค่อยๆเล่น
ตายพี่ตาย สวยสวย
เก็บเก็บเลย
เก็บพี่เกลเก็บพี่เกล
เอาเฮ้ย คนนี้ก็ เอลดีตลอดนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
พี่เข้าพี่จังหวะ
กูฆ่าใครสามคนวะ เอ้ากูแทงตายด้วยเหรอศพที่ไปไล่แทงเขานะ
เข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
ไปตายเข้าวอร์ด้วย
อาหารเดิมพันดิอาหารเดิมพันดิคนเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมกลับมาอีกทีรอบห้าทุ่มนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่ารอบห้าทุ่มนะครับ อ่าออกวอก่อน ห้าทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนปล้นธนาคารนะครับผม โอเค สองทุ่มคนเยอะมากมันๆครับมันๆโอเคสวัสดีครับทุกคนเจอกันห้าทุ่มนะครับ